เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนนะคะประจำเดือนมกราคม 2569 หรือว่า 2026 นั่นเองเรียกว่าเข้าสู่ปีใหม่นะคะ จริงๆคลิปนี้ทุกครั้งอะค่ะกิ่งฟ้าจะมีการลงล่วงหน้าอยู่แล้วนะคะก่อนที่จะเป็นเดือนใหม่แต่กิ่งฟ้าก็ถือว่าเป็นการอวยพรให้กับทุกท่านนะคะก่อนที่จะวันปีใหม่หรือบางคนอาจจะดูคลิปนี้ในช่วงเขาเรียกว่าปีใหม่เป็นต้นไปไปแล้วนะคะก็ Happy New Year นะคะทุกท่านแล้วก็สวัสดีปีใหม่นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมากๆนะคะแล้วก็ทำอะไรก็รุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะขอให้ทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องและขอให้คุณมีสติและปัญญาที่ดีนะคะถ้าสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆก็กิ่งฟ้าเชื่อว่ามันจะดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็ขอให้คุณเองร่ำรวยทั้งเงินทองแล้วก็วงเล็บเหมือนเดิมสติและปัญญาด้วยนะคะ ทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นราบเรียบถ้าคุณกำลังพบเจออุปสรรคปัญหาใดๆ หรือสิ่งอะไรที่มาขัดขวางเราหรือสิ่งที่มันไม่ดีก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นมลายสิ้นไปนะคะ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณมากมายในปีใหม่นี้นะคะขอให้มีแต่คนรักคนเมตตาและที่สำคัญที่สุดขอให้สุขภาพกายและใจของทั้งตัวคุณและครอบครัวของคุณแข็งแรงนะคะทั้งตัวกิ่งฟ้าและตัวคุณเราจะแข็งแรงมีความสุขนะคะแล้วก็มีความราบรื่นราบเรียบในทุกๆวันไปด้วยกันนะคะโอเคค่ะ ก็อวยพรเรียบร้อยแล้วถ้าท่านใดไม่อยากฟังต่อจากตรงนี้นะคะสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะกิ่งฟ้าจำเป็นจะต้องมีการเกริ่นอย่างเช่นเดิมนะคะ ก็อย่างเช่นเดิมเลยนะคะคลิปนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะฉะนั้นขอทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงายนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะเป็น general reading เนอะแล้วก็ถ้าท่านใดอยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าจะบอกเป็นประจำทุกคลิปนะคะว่ากิ่งฟ้าเป็นตัวของตัวเองมาตลอดไม่สามารถปรับเปลี่ยนใน speed การพูดหรือ character การพูดของตัวเองได้คือพูดแบบนี้มาใน YouTube ตลอด 10 ปีที่ทำ YouTube มานะคะ ก็ คุณสามารถปรับใน YouTube ได้ไง <laughs> เราก็สามารถปรับตามใจชอบได้เลยนะคะถ้าสมมติคุณโอเคก่อน normal speed หรือว่า speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าคุณอยากปรับให้เร็วขึ้นช้าลงไปกดฟันเฟืองด้านขวาบนใน YouTube นะคะ คล้ายๆเหมือนตัว setting เนาะแล้วก็กดไปคำว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้าถ้าใครอยากให้เร็วขึ้นอยากให้ช้าลงปรับได้หมดเลยนะคะโอเคค่ะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะประจำเดือนมกราคม 2569 หรือ
2026 นะคะ โอเค เรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ Insight Elevation Ace of Swords, Eight of Cups, Nine of Pentacles, King of Cups, Two of Pentacles, Queen of Wands, Three of Pentacles, Ten of Wands, Ace of Pentacles, Nine of Wands, Judgment, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ Ten of Pentacles โอเค อ่ะ ราศีเมษพลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไร พลังงานมันเหมือนกับว่าคุณกำลัง เดินออกจากบางสิ่งบางอย่าง จริงๆมันเป็นการเหมือนเดินออกเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ก็ได้ หรือว่ากำลังแสวงหาสิ่งใหม่ๆ มองหากิจกรรมครั้งใหม่อะไรเงี้ย เหมือนหาแบบบางคนอาจจะบอกว่าเบื่อกับสิ่งที่ตัวเองทำแบบเดิมๆซ้ำๆเป็นรูทีน ฉันอยากจะหางานใหม่ อยากจะหาอะไรที่มันรู้สึก challenge หรือว่าท้าทายตัวเราเอง หรือความสามารถมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะไพ่ก็เลยเป็นลักษณะของการเดินออกจากบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่ up to date แล้ว คือมันเหมือนกับว่าหมดยุคหมดสมัยหมดแบบเหมือนเรารู้หมดแล้วอ่ะ แต่บางคนบอกว่ามันก็ยังไปจากที่เดิมไม่ได้ มันก็โอเคที่เดิมก็มั่นคง แต่อาจจะเป็นคำว่าอยู่ที่เดิมทำสิ่งเดิม แต่อาจจะแปลว่ามีการเพิ่มสิ่งอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมก็ได้บางคนอาจจะอีกอาชีพหนึ่งช่องทางทำเงินอีกหนึ่งรายได้อีกหนึ่งรายรับอะไรเงี้ย หรือบางคนอาจจะบอก อยากจะไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนสมองพักกายพักใจทำเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานช่วงนี้มันเป็นเหมือนการที่คุณเองต้องเหมือนเป็นหนึ่งเปิดหูเปิดตาทำอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ฉะนั้นพลังงานจริงๆขึ้นไปในทิศทางที่ดี แต่บางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้มันมีอะไรบางอย่างที่เราต้องจัดการแก้ไข หรืออุปสรรคบางอย่างที่เรารู้สึกว่าต้องค่อยๆคลายปัญหาคลายปมตรงนั้นออกนะคะ มันอาจจะเป็นได้เหมือนกัน แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ กิ่งฟ้าเชื่อเสมอนะคะ ทุกอย่างมีทางออก ถ้าเราประสบพบเจออะไรบางอย่างแบบนี้อยู่ มันเป็นลักษณะคำว่าการบุก การลุย การค่อยๆแก้ปัญหาทีละจุด แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้น แน่นอนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ แต่ช่วงนี้ในเรื่องของความคิดมันสมองกิ่งฟ้าเชื่อว่าความคิดมันสมองคุณดีมากนะคะ หรือว่าคุณเองอาจจะมีเซนส์ในการมองสิ่งต่างๆ มากยิ่งขึ้น บางคนอาจจะบอกว่าใครมาดีมาไม่ดีประสบการณ์มันสอนเราทำให้เรามีเซนส์ในการมองคนหรือมองเหตุการณ์ หรือว่าเอ๊ะฉันเคยลองผิดลองถูกแล้วตรงนี้เหตุการณ์นี้ฉันไม่ควรไปยุ่งด้วยตรงนี้เราไปต่อได้เลย มันเป็นลักษณะคำว่าเซนส์ในการดำเนินชีวิตนะคะ แต่อย่าลืมใช้เซนส์ประกอบกับหลักความเป็นจริงประสบการณ์และเหตุผลด้วย แต่บางท่านอาจจะแปลว่าเป็นการหลุดพ้นจากคนที่มันไม่ดี คนที่มันไม่ใช่มิตรภาพจอมปลอมหรือความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี กิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครนะคุณหรือคุณไม่ดีหรือเขาไม่ดีแต่เอาเป็นว่าเป็นการหลุดพ้นจากอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่ของกันและกันแล้วหรือว่าเป็นการจบสิ้นกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นความแบบ chaotic แบบวุ่นวายสับสนอะไรอย่างเงี้ยเป็นการจบลงเป็นสัญญาณที่ดีมากค่ะจริงๆดีมากนะคะแล้วก็ช่วงนี้กิ่งฟ้าอยากจะบอกว่าคุณเป็นประเภท multitasking ไม่ควรทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะหมายถึงว่า สมมติในงานหนึ่งงานเนี่ยคุณเองอาจจะทำหนึ่งอาชีพอะแต่คุณมีงานที่ต้องทำแบบ multitasking ไอ้นู่นฉันก็ต้องจัดการหน้าที่นี้ฉันก็ต้องดูคือมันเหมือนอาจจะมีหลากหลายอย่างที่เราต้องทำเหมือนคุณประเภทที่เหมือน hyperactive อะต้องทำหลากหลายอย่างหรือมันด้วยหน้าที่ ที่เราจะต้องทำนะคะเหมือนเปลี่ยนแบบดวงเรามันมาอย่างเงี้ยมันต้องทำถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่บางคนอาจจะบอกว่ามีอาชีพหลักแล้วฉันอยากมีอาชีพเสริมฉันอยากมีเงินเพิ่มอีกช่องทางหนึ่งดีค่ะดีทำเลยนะคะอะไรที่แบบเป็นการลงทุนแล้วรู้สึกมันไม่เสี่ยงอะค่ะทำควบคู่กันไปได้ในช่วงนี้ดีไม่แน่สิ่งที่เราทำเสริมอาจจะเป็นสิ่งหลักในอนาคตก็ยังเป็นได้สำหรับบางท่านนะคะแล้วก็ช่วงนี้ในเรื่องของการวางแผนการจัดการของคุณเด่นมากๆถ้าคุณอยากจะทำอะไรที่แบบ สมมติอยากลงทุนอยากทำอะไรใหม่ๆมันเป็นการวางแผนวางระบบระเบียบหรือว่าทุกอย่างต้องจัดสรรให้มันดีเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเข้าล็อกหรือปลดล็อกอะไรบางอย่างที่มันเป็นปัญหาต่างๆก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้มันอาจจะเป็นการทำงานเยอะทำงานหนักเหมือนกันหาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะจริงๆนะคะแต่ทำงานเยอะทำงานเหนื่อยไม่เสียแรงเปล่าคุณอาจจะได้ประโยชน์ได้ความรู้ได้เงินได้ทองมาจากการที่เราลงแรงเราตั้งใจนะคะ แล้วที่สำคัญช่วงนี้คุณเองจะค่อนข้างมีคนเล็งเห็นศักยภาพของเราความสามารถของเราดึงตัวเราไปทำงานว่าจ้างเรางานเพิ่มอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยคือช่วงนี้ในเรื่องของความสามารถ หรือความเก่งของคุณมันเหมือนชายออกมามันเปล่งประกายออกมาค่อนข้างมากนะคะพอสมควรเลยนะคะแล้วช่วงนี้คุณน่ะมีเสน่ห์เสน่ห์ของกิ่งฟ้าไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องแบบว่ามีคนมาชอบในเชิงชู้สาวเสมอไปแต่มันเป็นลักษณะคำว่าคนเมตตาเราดีมากๆคนสนับสนุนพอเรามีคนเมตตาเอ็นดูเราอะเอาจริงป่ะมันเหมือนมันเป็นการเปิดทางอีกทางหนึ่งนะมันทำให้ทุกอย่างราบรื่นราบเรียบไปไหนมาไหนคนรักคนเมตตาคนต้อนรับขับสู้เรามันเป็นเรื่องดีนะคะการที่เรามีคนรักและเมตตาเราดีอ่ะท่องเอาไว้เสมอดีกว่าคนเกลียดเรานะคะแค่นั้นเลยคือช่วงนี้มีเสน่ห์คนเมตตาเราดีเอ็นดูเราดีมากมากมากๆจริงนะคะเรามาดูในเรื่องของการงานแบบเจาะลึกดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง Page of Wands นะคะ Eight of Pentacles ความสามารถของคุณดีจริงๆการงานของคุณดีนะคะ The High Priestess แต่มันเป็นการจบลงจากโปรเจกต์เดิมทำอะไรใหม่ๆก็ได้ ต้องบอกแบบนี้นะ ในกรณีที่คุณเองอะ อยากที่จะไปทำงานที่ใหม่ทำงานที่อื่นน่ะมันจะเป็น2ประการทำได้นะแต่งานที่ใหม่เป็นลักษณะงานเดิมทิ้งความสามารถและตัวตนของตัวเองไม่พ้น อีกมุมนึงบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้เปลี่ยนงานหรอกค่ะทำในสิ่งเดิมหรือบางคนบอกเป็นเจ้าของธุรกิจมันเปลี่ยนไม่ได้มันคือแบบมันเป็นสิ่งเราแต่มันเป็นลักษณะการปรับปรุงการปรับเปลี่ยนการพัฒนาหรือว่ามันแปลว่าเป็นการแก้ไขจัดการจริงๆด้วยคือไพ่ขึ้นช่วงนี้คุณน่าจะต้องจัดการหลากหลายเรื่องหลากหลายอย่างมากจริงๆค่อยๆวางแผนค่อยๆจัดการนะทุกอย่างมีทางออกไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างในกรณีบางคนบอกว่าโอ้อยากลาออกอยากไปที่อื่นจังเลยแต่ยังไปไม่ได้มันเป็นการแสวงหางานที่ใหม่ก็ได้เพราะว่าไพ่มันขึ้นอย่างที่กิ่งฟ้าบอกแต่ต้นเหมือนกันด้อมด้อมมองการมองหาการตัดสินใจ มองอะไรบางอย่างใหม่ๆในชีวิตอ่ะมันเป็นได้สูงเหมือนกันช่วงนี้มันจะมีคำเตือนเล็กน้อยเฉยว่าถ้าจะมีปัญหาอย่าไปมีปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่าหรืออายุงานน้อยกว่าหรือลูกน้องคือจริงๆบางทีเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะบางทีเราต้องตักเตือนว่าลูกน้องอะไรเงี้ยถ้าในกรณีเขาทำผิดจริงๆแต่ช่วงนี้กิ่งฟ้าอยากให้คุณแค่ระมัดระวังในเรื่องการสื่อสารการเจรจา กับคนที่อายุน้อยกว่าเราหรือเป็นบริวารเราหรือเป็นลูกน้องเราเท่านั้นเองบางคนแบบไม่ได้อายุน้อยกว่านะแต่เขาอยู่ภายใต้อานัตเราเหมือนเราต้องดูแลเขาหรือเราเป็นหัวหน้าที่ต้องดูแลลูกน้องคนเนี้ยอายุไม่เกี่ยงเอาเป็นว่าอะไรที่มันเป็นเหมือน บริวารที่เราต้องดูแลประมาณนี้ช่วงเนี้ยให้คิดเยอะๆนิดหนึ่งไม่ได้บอกให้คิดมากนะให้คิดก่อนพูดก่อนสื่อสารจะได้เกิดปัญหาน้อยที่สุดแล้วช่วงนี้ในเรื่องของงานเนี่ยคุณน่าจะมีการศึกษาการเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมในเรื่องเนื้องานดีมากๆนะคะ บางคนอาจจะมองอีกมุมหนึ่งว่าเราต้องไปเรียนเพิ่มเติมเรียนภาษาเพิ่มเติมหรือว่าโดนส่งไปเรียนเพิ่มเติมอบรมประชุมเยอะเหมือนกันในเรื่องของเนื้องานก็เป็นได้นะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้มันมีอยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนแผนผังอะไรบางอย่างในเรื่องของโปรเจกต์หรือว่า งานที่เราทำพลังงานก็เลยขึ้นเป็นลักษณะค่ะว่า อิมตุงนางในช่วงแรกแต่เดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีไม่ต้องกังวลไปนะคะแล้วก็ช่วงนี้มีคนเมตตาคนสนับสนุนคุณดีหรือช่วงนี้คุณเองอาจจะแบบเป็นหนึ่งเป็นนักบุญอะที่เราต้องไปช่วยเหลือจัดการทุกฝ่ายเยอะเหมือนกัน แต่จำไว้เสมอนะการช่วยเหลือถ้ามันเป็นหน้าที่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องทำอะเนาะแต่อีกมุมนึงคุณอาจจะได้คนรักคนเมตตาและคนยอมรับในตัวคุณมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ในช่วงนี้ถ้าเรา ช่วยด้วยความตั้งใจด้วยหน้าที่การงานของเราก็ตามแต่ทุกการช่วยเหลือของคุณอะกิ่งฟ้าพูดเลยว่ามีแต่คนรักคุณมากขึ้นนะคะแต่ช่วงนี้มันจะมีคำเตือน ในเรื่องของการอย่าไปเชื่อคนง่ายอย่าไปหูเบาบางสิ่งบางอย่างถ้าเราได้ยินอะไรมาหรือว่าไปรับรู้อะไรมาแล้วมันเป็นแบบเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยฉันควรจะไปถามไปสอบถามก่อนที่เราจะไปเชื่อทุกอย่างที่เราได้ยินมานะคะไพ่เขาขึ้นเตือนว่าอย่าให้แบบภาพลวงตาหรือการหลอกลวงการหักหลังมันเกิดขึ้นจากการที่บางทีเราอาจจะเชื่อใจหรือไว้ใจหรือฟังคนอื่นมากเกินไปคือบางทีบางครั้งต้องสัมผัสหรือว่ารับรู้ด้วยตัวเราเองด้วยหนึ่งส่วนนะคะเหมือนฟังหูไว้หูประมาณนั้นนะคะแล้วก็สำหรับเรื่องการงานไพ่ขึ้นแคล้วคลาดปลอดภัยหมายถึงว่าอะไรการงานเดี๋ยวมันจะจบลงราบรื่นมากยิ่งขึ้นอะไรเป็นปัญหาเดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายจริงๆไพ่ขึ้นดีค่ะไพ่ขึ้นดีมากโอเคตอนนี้นะคะเรามาดูในเรื่องของ การเรียนการศึกษานะคะว่าเป็นยังไงบ้าง การเรียนการศึกษาจริงๆก็ถือว่ากิ่งฟ้ามองว่าโดดเด่นนะแล้วใครมี plan อยากจะเรียนต่อต่างประเทศเรียนภาษาเพิ่มหรือเป็นการลักษณะการ เรียนต่อปริญญาต่างๆเราในกรณีบางคนบอกว่าเรียนต่อปริญญาเราก็ต้องมีเวลามากพอที่จะเรียนหรือว่าเราสามารถเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอันเนี้ยทำได้นะคะก็ดูเวลาของตัวเองให้เหมาะสมละกันแต่บางท่านอาจจะบอกว่าเป็นการเก็บเงินเพื่อเรียนหรือว่าเก็บเงินเพื่อเรียนต่อต่างประเทศหรือเรียนเสริมเรียนเพิ่มหรืออาจจะเป็นการเรียนเป็นคอร์สสั้นๆอะไรเงี้ยดีหมดเลยค่ะฉะนั้นในเรื่องของการเรียนการศึกษาช่วงนี้เด่นนะแต่ลักษณะเป็นการทำควบคู่บางคนเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยบางคนเรียนไปด้วยอาจจะเรียนพิเศษไปด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นได้เหมือนกันนะคะเรียนเสริมเรียนเพิ่มเป็นลักษณะนี้นะ แล้วก็สำหรับในเรื่องของการเงินค่ะการเงินเป็นยังไงบ้าง Six of Cups นะคะ Six of Swords The Fool นะ Ace of Cups The Star The Death นะคะในเรื่องของการเงินกิ่งฟ้ามองไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ถามว่าหมุนเงินคล่องแหละแต่มันอาจจะมีเข้ามาออกไปเยอะเหมือนกันช่วงนี้ถ้าเราดูดวงไม่ใช่ว่าเราเอาไปเครียดเราดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวงเรารู้แหละอ๋อในเดือนมกราคมเรามีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะบางคนบอกว่ามีค่ามากเลยค่ะอาจารย์ค่าใช้จ่ายค่านู่นค่านี่ต้องจ่ายเยอะ กลายเป็นคนมีค่าไปทันที ประมาณนี้ฉะนั้นได้บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณหาเงินได้เก่งนะแต่ใช้เงินเก่งเก่งมากเหมือนกันฉะนั้นเลยบอกว่าเราต้องเป็นมนุษย์เหนือดวงว่าเราต้องเขียนออกมาทำบัญชีหรือพิมพ์ในมือถือเลยว่าเอ๊ะค่าใช้จ่ายในแต่ละวันเราเป็นยังไงคุณจัดการกันเอาเองแล้วกันกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณรู้ว่าควรทำไงไม่ควรทำฉะนั้นไพ่เลยเป็นลักษณะว่าใช้เงินเก่งแต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้ใช้เงินกับตัวเองเราใช้เงินไปกับการ เขาเรียกว่าเลี้ยงบริวารเลี้ยงคนอื่นอะไรเงี้ยบุตรลูกหรือว่าอื่นๆก็เป็นได้นะคะอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะอย่าเอาไปเครียดนะบางท่านอาจจะต้องเสียเงินไปกับงานสีดำหรือว่าเสียเงินไปกับเรื่องสุขภาพร่างกายของตัวเองหรือคนในบ้านก็ได้นะคะ เดี๋ยวปกติกิ่งฟ้าจะบอกวิธีการทำบุญเหมือนหรือการแก้เคล็ดตอนจบคลิปเนาะแต่กิ่งฟ้าขอพูดไปเลยละกันนะคะช่วงนี้ถ้าที่ไหนอันนี้อาจจะหายากนิดนึงแต่ถ้ามีร่วมบุญไปเลยไม่จำกัดจำนวนนะ5 บาท10 บาทก็ได้1 บาทก็ได้เอาที่แบบเราไม่เดือดร้อนการทำบุญต้องทำโดยที่เราเต็มใจและไม่เดือดร้อนแต่กิ่งฟ้าขอแนะนำไปทำบุญถ้าเราบอกว่าเรามีเหตุต้องร่วมงานสีดำอยู่แล้วอันนั้นก็ถือว่าเป็นการเราต้องช่วยเหลือเรื่องเงินตรงนั้นจุดตรงนั้นต้องทำอยู่แล้วก็ทำไปเลยนะคะอีกมุมนึงถ้าเราเจอที่ไหนมีการล้างป่าช้าอันนี้อาจจะยากนิดนึงแต่ถ้ามีร่วมบุญไปเลยแต่ดูแหล่งที่ไว้ใจได้นิดนึงด้วยแล้วกันแล้วก็ประการที่3ถ้าบางคนบอกว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายก็คืออาจจะเป็นแบบว่าพวกโรงพยาบาลได้อุปกรณ์การแพทย์ก็ได้บริจาคเลือดยิ่งดีนะคะแต่ถ้าเราบริจาคเลือดไม่ได้ก็ทำปัจจัยอื่นที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปละกันนะคะประมาณนี้นะเป็นการเสริมดวงแล้วก็แก้เคล็ดในเรื่องการใช้จ่ายตังค์เพราะว่าช่วงนี้บางคนมีเหตุที่อาจจะถ้ามองในแง่ที่ดีบางคนอาจจะบอกว่าเก็บเงินเพื่ออนาคตช่วงนี้เราบอกว่าหาได้เงินเท่าไหร่อาจจะไม่มีโอกาสได้ใช้ตังค์เพราะว่าเก็บเก็บเก็บแต่อีกมุมนึงบางคนอาจจะบอกดึงเงินเก่ามาใช้นะคะขอให้เป็นลักษณะคำว่าเก็บเก็บก่อนละกันจะดีกว่านะคะ สำหรับในเรื่องของความรักคนโสดสนิทค่ะคนโสดสนิทมันจะเป็น2ประการที่ขึ้นมานะคะต้องเข้าใจกิ่งฟ้านิดนึงเพราะนี่ทำนายภาพรวมคือกว้าง มันมีโอกาสที่จะมีคนในลักษณะคำว่าเหมือนประหนึ่งรักจริงหวังแต่งหรือเป็นคนที่คบระยะยาวเข้ามาถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองอาจจะแปลว่ามีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่รู้สึกว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมคู่ที่ศีลเสมอกันเข้ามาถึงขั้นแบบคบกันนานแต่งงานมั่นหมาย หรือว่า อีกมุมนึงอาจจะแปลว่า3ประการละกันอีกประการที่2คืออาจจะเจอเป็นลักษณะคำว่าพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเป็นคนที่เพิ่งผิดหวังเรื่องความรักครั้งใหญ่มาแล้วมาเจอเราพอดีแต่ก็ต้องดูนิดนึงว่าเขาโอเวอร์กับคนเก่าแล้ว 100% ไหม ประการที่3อาจจะเป็นได้ว่าอาจจะต้องระวังอันนี้มันก็ยังเป็นคำเตือนนิดนึงละกันว่าระวังคนที่มีครอบครัวมีเจ้าของเข้ามา ถ้าเราไม่รู้ไม่ผิดแต่ถ้าเรารู้แล้วยังไปต่ออันนี้ขอโทษนะผิดมหันต์มากๆวิบากกรรมเข้าหาตัวคุณอย่าหาทำนะคะอย่าไปแย่งใครเข้ามานะคะแต่ไพ่อะมันจะขึ้นหนึ่งอย่างว่า ช่วงนี้มันเป็นเหมือน คนที่เรารู้สึกรอคอยอ่ะมันกำลังเหมือนจะเข้ามาต้องบอกแบบนี้เลยนะ แต่ไพ่อีกประการหนึ่งก็แปลว่าเราต้องไปมีสังคมบ้างเข้าหาผู้คนบ้างนะคะ เดินทางบ้างอาจจะเจอคนนี้ก็ได้แต่ถามว่าเจอผ่านสื่อออนไลน์ได้ไหมก็ได้แต่ก็ดูดีๆนิดนึงแล้วกันพวกมีสื่อออนไลน์คนที่ไว้ใจไม่ได้หรือมิจฉาชีพมันเยอะต้องระวังนิดนึงแล้วกันดูคนดีๆนะคะคือมันแล้วแต่ชะตาของแต่ละคนบางคนแบบเจอรักผ่านออนไลน์แล้วสมหวังไปเลยก็มีแต่คนที่แบบโดนหลอกลวงก็เยอะระวังนิดนึงด้วยละกันด้วยความปรารถนาดีนะคะกิ่งฟ้าแค่เตือนสติดีไม่ดีก็คุณจัดการชีวิตของคุณเองนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือไพ่ยังพูดเลยว่าตอนนี้ อย่าไว้ใจใครให้มากมันเป็นลักษณะคำว่ายังคลุมเครือไม่ชัดเจนหรือยังตัดสินใจไม่ได้หรือมันเป็นลักษณะคำว่าเราไม่คุยกับคนนี้แล้วเราอาจจะเดินหน้าต่อไปคุยกับคนใหม่ๆนะคะ สำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เหมือน ต้องบอกก่อนว่ามันมีเสน่ห์นะไม่เราหรือเขาหรือเราหรือแฟนเราเนี่ยมีเสน่ห์แต่ถ้าเราซื่อสัตย์ต่อเรื่องความรักเรากับเขาซื่อสัตย์ต่อกันไม่ได้มีประวัติในเรื่องของคำว่าแบบนอกใจกันตรงนี้ไม่ต้องกลัวปัญหาไม่เกิดแต่ถ้ามันเคยมีการนอกใจหรืออะไรกันมาก่อนเนี่ย คือต้องบอกแบบนี้ว่าก็ดูพฤติกรรมดีๆแล้วกันแต่ไม่ใช่ว่าเอาไพ่หรือเอาคำทำนายของกิ่งฟ้าไปจับผิดไปทะเลาะกันอย่าหาทำนะคะกิ่งฟ้าได้แค่บอกและเตือนตามพลังงานไพ่เฉยว่าช่วงนี้มันมีเสน่ห์อาจจะมีคนเข้ามานะคะฉะนั้นอย่าลืมเรามีคู่เรามีแฟนอยู่แล้วเตือนสติตัวเองด้วยนะคะหรือถ้าเรารู้สึกว่าผิดปกติแฟนเราเอ๊ะไปคุยอะไรแปลกๆอะไรแค่ ถามคุยหาหลักฐานจบแค่นั้นนะคะแต่บางคนบอกว่าเอ้ยไม่มีปัญหาเรื่องเหล่านี้ค่ะอะไรเงี้ยซื่อสัตย์ต่อความรักทั้งสองคนไม่ต้องกลัวข้ามคำทำนายนี้ได้เลยแต่มันจะเป็นอีกประการหนึ่งประการที่2แทนนะคะว่าช่วงนี้คุณต้องเอาใจใส่ในเรื่องของความรักให้มากขึ้นเพราะว่าแปลว่าจริงๆถ้ามองในแง่ดีคือต่างคนต่างช่วยกันสร้างอนาคตก็ได้มันเลยกลายทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือเปล่าหรือว่าอาจจะแปลว่ามีเวลาให้กันแต่รู้สึกว่ามีความห่างเหินเล็กน้อยฉะนั้นพยายามที่จะคุยดูแลหรือถ้าบางคนอยู่ไกลกันจริงๆก็มาหากันบ้างหรือโทรคุยกันบ่อยๆให้เป็นแบบรูทีนอ่ะให้มันเป็นแบบแผนผังในการคุยกันนิดนึงอะไรเงี้ยมันจะได้เกิดปัญหาในเรื่องของการทะเลาะกันเรื่องระยะทางหรือว่าความยุ่งในชีวิตอ่ะให้มันแบบกระชับความสัมพันธ์บ้างเนี่ยมีเวลาให้กันสักเล็กน้อยก็ยังดีนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไง มั่นคงกับเรื่องความรักดีแล้วก็ต่างคนต่างช่วยทำมาหากินใช้ได้ค่ะช่วงนี้นะคะสำหรับในเรื่องของสุขภาพระวังพวกน้ำหนักขึ้นหรือเรื่องอาหารการกินนะคะแล้วก็ระวังเรื่องปวดหัวปวดศีรษะไมเกรนหรือพวกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือออฟฟิศซินโดรมแต่อาการเหล่านี้ถ้าเป็นโรคที่รักษาหายได้อาการจะดีขึ้นแต่อันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะอย่าเอาไปเครียดนะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องผ่าตัดหรือตัดติ่งอะไรที่เป็นเนื้อร้ายออกไปหรือเป็นลักษณะคำว่าซีสหรืออะไรต่างๆก็ได้บางคนอาจจะบอกว่า อีกมุมนึงอาจจะบอกว่า มันเหมือน หน้าของเราอาจจะมีอะไรที่เราอยากไปจี้ออกอะไรเงี้ยก็เป็นได้เหมือนกันเป็นลักษณะคำว่าติ่งเนื้ออะไรเงี้ยถ้ามองในแง่ที่ดีๆก็จะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ แต่เดี๋ยวอาการจะดีขึ้นค่ะไม่ต้องห่วงสำหรับในเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าจะพูดเสมอทำบุญกับพระในบ้านพระในบ้านที่กิ่งฟ้าหมายถึงคือพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราหรือมีพระคุณต่อเราก็อย่าลืมดีกับพวกเขาด้วยแต่กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันอันนี้กิ่งฟ้าเข้าใจมากๆแต่ถ้าเราเจอคนที่มีพระคุณที่ดีก็อย่าลืมดูแลท่านกลับหรือว่าเป็นลักษณะคำว่าใครดีมาก็ดีกลับเท่านั้นเลยนะคะแต่ทุกอย่างต้องทำเท่าที่เราไหวโดยที่เราไม่เดือดร้อนถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญพูดเสมอทุกคลิปทำอะไรก็ได้ที่เราสบายใจทำไปเถอะเอาแบบที่เราไม่เดือดร้อนแต่การทำบุญโดยไม่เสียตังค์คืออะไรการสวดมนต์ทำสมาธิแผ่เมตตากรวดน้ำการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description เสมอเสริมพระกระถางเงินล้านได้แล้วก็ การนั่งสมาธิวันละ 2-6 นาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีเมษใครทำคนนั้นได้อนุโมทนาบุญด้วยแล้วก็หลังจากการสวดมนต์ทำสมาธิหรืออะไรเงี้ยต่างๆในการทำบุญแผ่เมตตาแล้วกรวดน้ำด้วยนะคะเป็นประจำจะยิ่งดีนะคะ เรื่องการทำบุญนอกบ้านอันนี้กิ่งฟ้าดูเพิ่มเติมจริงๆกิ่งฟ้าดูไปแล้วนี่นะไอต่อ ถ้าจะทำบุญอะไรย้อนกลับไปฟังในช่วงระยะเวลาของการเงินเนาะถ้ากิ่งฟ้าจะไม่ผิดเวลากิ่งฟ้าทำนายดวงบางทีมันแบบทำนายแล้วทำนายเลยจะจำไม่ค่อยได้นะคะน่าจะช่วงการเงินเนาะกิ่งฟ้าพูดไปแล้วว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกความเป็นความตายอะไรพวกนี้ทำไปย้อนกลับไปฟังได้ถ้าคุณฟังไม่ทันนะคะอันนั้นแหละคือการทำบุญนอกบ้านนะคะที่แนะนำสำหรับเดือนนี้จะส่งเสริมดวงชะตาของคุณดีหรือถ้าใครบริจาคได้บริจาคเลือดได้ทำเลยก็อนุโมทนาบุญได้กับทุกบุญกุศลแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะไม่มีอะไรแล้วก็ขอให้ทุกท่าน ทำชีวิตของคุณให้มีความสุขให้ราบรื่นราบเรียบในทุกๆวันนะคะเป็นกำลังใจให้คุณมากๆขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของวันนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองนะคะขอบคุณมากที่สนับสนุนการเลยเพจกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
ขออนุญาตฝากร้านมัทฉะคารับคัพของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะสามารถสั่งผ่าน LINE MAN ได้เลยนะคะถ้าอยู่แถวนี้กิ่งฟ้าชงเองทุกแก้วเลยค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้นขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตและสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะสวัสดีค่ะ